เจ้าพ่อผิดเหรอ
ผมฉันดูแต่มันจะบาปเอานะพี่เจ้า
อะไรกัน คุณกระชากลากดึงมา เจ้ามีอะไรเหรอ
เฮ้ย
ขอเดชะฝ่าพระบาทเกล้ากระหม่อมจับตัวคนร้ายที่ปล่อยตัวนวลจันทร์มาให้พระองค์ท่านแล้วพี่ค่ะ
มันเป็นใคร
มันคือไอ้วันพี่ค่ะ
ไอ้อ้ายวัน
ไอ้นะลูก
กล้าปล่อยตัวมันไปร้อง จิตกลาหวยอ้ายวัน
พี่ค่ะ
แล้ว
ช้าก่อนพะยะค่ะเสด็จพ่อ มีเรื่องอะไรเหรอพะยะค่ะ
ฝากไว้ก่อน สมุติวงศ์ ไอ้หนู ออกมาทำไมอะลูกเหรอ
กระหม่อมฉันได้ยินเสียงเสด็จพ่อโวยวาย
พระวรกายดีขึ้นแล้วเหรอลูก
เลยออกมาดูพะยะค่ะเกิดเรื่องอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพ่อก็แค่จะจัดการนะเฉลยนะลูกแต่เป็นเฉลยทางการเมืองนะลูกนะ
เฉลย ทำไมเหรอพะยะค่ะเฉลยก่อเรื่องอะไร
มันทำให้พ่อปวดหัวเหลือเกิน
นี่เหรอพะยะค่ะ
ไอ้วันนี่นะลูก พ่ออยากจะฆ่ามันทิ้งนะ
ไอ้วันทำอะไรเสด็จพ่อ
มันปล่อยเฉลยไป
ปล่อยเฉลยไป ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันขอเป็นคนจัดการเองพะยะค่ะ
ฮะ
กระหม่อมฉันจัดการไอ้วันเอง
ไอ้หนูขอ
พะยะค่ะ
อ้าวพ่อยกให้เต็มที่เลยลูกนะ
เสด็จพ่อประทับก่อน
ฆ่ามันได้ก็ดีพ่อชอบ
กระหม่อมฉันจัดการเอง ไอ้วัน
ขวัญฟ้า
ทำไมถึงทำแบบนี้
พี่เป็นห่วงนวลนะนวลกำลังตั้งท้องอยู่
และปล่อยไปได้ยังไง
ก็
รู้ใช่ไหมว่ามันมีความผิด
รู้แต่ว่าถ้าเกิดพี่ไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะขวัญฟ้านวลก็เมียขวัญฟ้านะ แต่ว่าพี่จะตายไม่เป็นไรหรอกแต่ก็อยากพูดก่อนตาย
อยากจะพูดอะไร
อย่าไปฟังมัน
อยากจะพูดอะไรก็พูด
อยากพูดว่าเรา
ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้พูดอีกนะ
พี่คิดถึงตอนที่ยังเด็กๆนะที่พี่เลี้ยงขวัญฟ้ามา เพลงดาบอะไรที่พี่รู้พี่ก็ให้ขวัญฟ้า ข้าวหม้อเดียวกันเนี่ยเรากินด้วยกัน แต่กลับเนี่ยต้องแยกกัน ปลาทูตัวเดียวเนี่ยกินด้วยกันพี่แกะเนื้อให้ขวัญฟ้ากินแล้วพี่กินก้าง จำได้ไหม
สกปรก
ก็แค่ปลาทู
โสโครก
แล้วมันยังไง
นี่ แล้วแกปลาทูนะ
มันก็แค่ปลาทูเนี่ย
แกปลาทูได้ไงอ่ะ จำปูนิ่มไม่ได้เลย พี่ให้ขวัญฟ้ากินหมดเลย
ไอ้หนู
แกงส้มใบชะคราม พี่ให้ขวัญฟ้าเนี่ยกินใบชะครามแล้วพี่ไปกินคาม
ปัดโทบุญคุณอย่าไปฟังมัน
ปากฟ้าหมดเลย
ความดีมีแค่นี้
จำได้ไหม
คงช่วยอะไรไม่ได้หรอก
โอ้โห จะเอายังไง
และถ้าหากว่าไม่ตัดสินโทษ
เอาเลยลูก
มันก็จะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีคนอื่นจะเอาเยี่ยงอย่างได้
ใช่
เอาไงก็เอา
ทหารทุกคนฟังคำสั่ง
พี่ค่ะ
จงจับตัวอ้ายวัน
เอาไปเลย
จับมันไป
เอา
ครองเมืองด่าน
ไอ้หนู นี่
พะยะค่ะ
หนูคงโกรธมาก มันทำให้ไอ้หนูพ่อเนี่ยจึงพูดผิด ไอ้หนูกำลังจะบอกว่านำตัวมันไปอยู่ที่เมืองด่านใช่ไหมลูก
ไปครองเมืองด่านพะยะค่ะ ให้ไปครองเมืองด่าน
ครองเมืองด่าน
ใช่พะยะค่ะเสด็จพ่อ
อ้าว
เจ้า
แล้วมันลงโทษตรงไหนอ่ะเป็นเจ้าเมืองด่านเลยนะ
เสด็จพ่อกระหม่อมฉันกำลังลงโทษไอ้วันอยู่
ฮะ หมายความว่ายังไง
ก็ ถ้าหากว่าไอ้วันเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าเมืองด่าน กระหม่อมฉันจะให้ไอ้วันเนี่ยมันเดินเท้าเปล่าไป และแดดร้อนๆแบบนี้มันจะทนไหวเหรอนี่เมืองหลวงเราอยู่ที่ไหนพะยะค่ะ
โห อยู่ที่ไหน
ที่นี่คือที่ไหน
อยู่ที่บางตะบูนลูก
บางตะบูน แต่ว่าหน้าด่านเราอยู่ที่ดาวคะนองนะพะยะค่ะ มันจะต้องเดินไปที่ดาวคะนอง
โอ้โห
จะทนได้เหรอ
ไอ้หนูนี่ฉลาดหลักแหลมแหมแยบยลที่สุด ให้มันไปครองเมืองด่านแต่ให้มันเดินเท้าเปล่าไป
ไปถึงดาวคะนอง
<laughs> เออมึงตายตั้งแต่วัดปากอ่าวแล้ว เอาอีกลูกเอาอีก
พอได้แล้วนะกลัวแล้ว
ทหารพี่ค่ะ ไปเบิก รถเบนซ์ SLK มาให้ไอ้วันเดี๋ยวนี้มีเปิดประทุนด้วยนะ
เฮ้ย
ไอ้หนู เดี๋ยว
สปอร์ตนะ
ใจเย็นใจเย็นลูก ไอ้หนูจะให้อะไรมันนะ
ทำไม รถเบนซ์ SLK ไหมคะ
SLK เลยเหรอ โอ้โห
ก็สปอร์ตสองที่นั่งเปิดประทุน
สองที่นั่งเปิดประทุนด้วย
พะยะค่ะ
ทุกวันนี้พ่อยังขับโตโยต้าอยู่เลยนะลูกนะ แล้วหนูจะให้เบนซ์มันเลยเหรอ
เสด็จ รถไม่มีน้ำมันพะยะค่ะ ให้มันไปเนี่ยแล้วก็ให้มันลากไปด้วยเสด็จพ่อหันไปดูหน้าไอ้วันก่อนขับรถเป็นที่ไหน
เออเป็นป่ะนะ
ไม่เคยขับรถเลยเคยขี่แต่งู
ว้าย น่ากลัวนี่โอ้โหไอ้หนูเยียบยนที่สุดเออเอาอีกลูกเอาอีกพ่อชอบพ่อชอบเออ
ไม่รู้จักด้วยอะไร SLK อะไรรู้จักแต่ Y2K เฮ้ย อะไร
จะตายแล้วยังจะมา ตลกอีกเหรอ
เอาเลยลูก
อย่าใจดีอย่าใจดีเลย
ทหารพี่ค่ะ
เออ
ไปเบิกเงิน50 ล้านมาให้ไอ้วันเดี๋ยวนี้ เงินสดเท่านั้นนะ
ไอ้หนู
ไม่ต้องไปเช็ค
ไอ้หนู
อะไรพี่ยะค่ะเสด็จ
ช่วยพ่อด้วย
เป็นอะไรพี่ยะค่ะ
ตะคริวกินตูด
โอ้
โอ้
ตัวตะคริวตัวบักเอกเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนูเดี๋ยวจะให้เท่าไหร่นะ
50 ล้าน
50 ล้านตายแล้วทุกวันนี้บัญชีพ่อมีไม่ถึง20เลยนะลูก
20 ล้านแล้วยัง
20 บาทนี่แหละ
เสด็จพ่อ
นะ เออ
ก็กระหม่อมฉันจะให้มันขนเงินไป
นี่ไอ้หนูฟังพ่อนะ
ก็กระหม่อมฉันลงโทษไอ้วันอยู่เนี่ยพี่ยะค่ะ
เอาเถอะนี่เชื่อพ่อเถอะการให้อะไรนะก็ไม่เข้ากับให้อภัยนะลูก
พอแล้ว
โอ้เสด็จพ่อไม่ได้หรอกพี่ยะค่ะ
นะ ยกโทษให้มันไปเถอะ
พอแล้ว
ฉันสั่ง
สบายอีกต่อไปไม่ไหวแล้ว
ฟังพ่อ
ทั้งหมดนี้ที่เราพูดมาจัดการให้หมดเข้าใจไหม
พอแล้วลูกไอวัน
แล้วก็ยังไม่พอแค่นี้นะ
พอแล้วลูกนะไอวันฟังข้าพเจ้าดีกว่านะเจ้าต้องรีบไปอยู่เมืองหน้าด่านบัดเดี๋ยวนี้ไอ้ที่พาไม่ไปเดี๋ยวกูหมดตัวแน่ ไปเลยรีบไป
ใจร้ายฝุดๆแต่ทำไมฉันถึงรักเธอนะขวัญฟ้า
โอ้ คนอะไรจะดวงดีขนาดนี้ จะตายอยู่ไม่กี่ วินาทีแล้ว อยู่ๆได้เป็นเจ้า ไปครองเมืองด่าน โดยพวกนี้นี่นั่งมองกันตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บอยู่มานานแล้ว
พี่ไอ้วัน
คนที่เคยอยู่ด้วยกันพอจะจาก
พี่ไอ้วันจะไปแล้วเหรอพี่ คิดถึงขวัญฟ้าด้วยนะพี่
ก็อดเสียใจไม่ได้ครับ
กลับมาหาขวัญฟ้าด้วยนะ
โอ้โห
ขวัญฟ้าจะอยู่คนเดียวได้ไหมเนี่ย ดูแลตัวเองด้วยนะพี่ ค่อยๆใช้นะ50 ล้านนะ
โอ้โห ดูสิ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยไปไหนก็ต้องไปด้วยกันขวัญฟ้ากับอ้ายวัน แล้วตอนนี้จะจากกันแล้วครับ หันไปเห็นนี่แก้วเลยนะ
พี่ไอ้วัน
โอ้โห
ไปแล้วเหรอ
ตอนนี้เจ้าเสียงของเครียดแล้วครับเป็นไมเกรนไหม
ขับรถเปิดประทุนด้วยนะ ใส่แว่นด้วยกางร่มก็ได้ถ้าร้อน
ลีลา ปนบทเยอะนะ แหมไปยากไปเย็นนะมานี่ไปกูช่วยบอกมันนะ
เอาแล้วเฮ้ย
ไปเลยไอ้หนู
พี่ไอ้วัน
นี่ไม่โกรธไม่กริ้วแล้ว นะลูกนะไปพักผ่อนกินนมกินแบงนะลูกเชื่อพ่อสิ
มาหาบ้างนะพี่ไอ้วัน
ไปเถอะนะไอ้